สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงโชคลาภนะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ และชาวธาตุดินก็คือราศีมังกร พฤษภ และราศีกันย์นะคะ เรามาดูกันว่าชาวธาตุดินนะคะ มีโชคลาภเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ The Empress นะคะ ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ราศีมังกร พฤษภ และราศีกันย์นะคะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโชคลาภเล็กน้อยนะคะ มีไม่มากเนาะ เอ่อ แล้วก็แต่ตอนนี้การเงิน การเงินของคุณนะคะ มั่นคงดีนะคะ คุณมีเงินใช้จ่ายอย่างไม่ขัดสนนะคะ อือฮึ แต่ว่าถ้าใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภใน เอ่อ เดือนนี้นะคะ ก็ให้พอหอมปากหอมคอพอนะคะ อ่า เพราะว่าโชคลาภของคุณ เอ่อ ไม่ได้มี เอ่อ ไม่ได้มีเข้ามามาก หรือว่าไม่ใช่เป็น ไม่ได้มี เอ่อ ดวงที่จะได้รับเงินก้อนนะคะ แต่คุณไม่ขัดสนเรื่องเงินนะคะ ในเดือนนี้ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณอาจจะมีโชคมาแบบฟุกๆ อ่า เป็นโชคเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีคนมีของกำนันมาให้คุณ หรือว่ามีคนเอาเงินมาคืนคุณ หรือมีคนหยิบยื่นเงินให้คุณนะคะ แต่ว่าเป็นเงินที่ไม่ได้มากนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ ราศีมังกร พฤษภ และราศีกันย์นะคะ โชคดีนะคะ ในเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะคะ แล้วก็กลับมาพบกับช่อง Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ